เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับ หลายท่านเข้ามาให้เกียรติรับชม ทักทายพูดคุยกันกดไลค์ให้กดแชร์ให้ หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาสอบถามนะครับ มีการจำหน่ายกันมา ก็ต้องใช้คำว่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพราะว่าก็ให้เกียรติไว้วางใจกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับ จะบอกว่าใครมีเหรียญ5 บาท กาญจนาภิเษกเหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษกครูโด่งอยากให้ตรวจสอบแบบนี้นะ ใครมีครูโด่งรับซื้อนะครับ ถ้าเกิดมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ มาที่โด่ง SC 2375เป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับ เหรียญ5 บาทกาญจนานะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ครูโด่งก็เชื่อว่าอาจจะมีอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ จำนวนการผลิต 52 ล้านกว่าเหรียญนะครับ 52 ล้าน 183,015 เหรียญยังมีเศษ 15 เหรียญนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากถ้าสวยๆนี่หายากนะครับ เหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษกนี่ครับผมที่เขาออกแบบดีไซน์มานะครับ ด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับพระพักตรงส่วนด้านก้อยก็เป็นนี่ครับผมตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษก เหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษก เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าออกแบบดีไซน์มาก็คือเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษกที่ผลิตมา 52 ล้านนะครับ 52 ล้านเหรียญเนี่ย ที่เป็นพระเศียรกลับหรือว่าบางคนจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรสลับก็ได้ เหรียญ 5 บาทที่เป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครมี 1,000 เนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้ ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ฟังให้ดีนะครับ พระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับครูโด่งรับซื้อ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ หรือว่าเหรียญ UNC เนี่ยครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทสำหรับเหรียญพระเศียร กลับหรือว่าพระเศียรสลับ นี่ครับผมครูโด่งนำตัวอย่างมา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พอดีเหรียญ10 บาทอยู่ข้างๆ นี่ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าครูโด่งไม่ซื้อจริงไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยนี่เป็นเหรียญ10 บาทกาญจนาเห็นไหม นี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนานะครับ นี่ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกลับครูโด่งก็ซื้อมาแล้ว พระเศียรเอียง พระเศียรขวางครูโด่งก็มีนะครับ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับ 100% ครูโด่งก็มี เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกลับหรือว่าเป็นพระเศียรสลับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรารับซื้อจริงแน่นอนลองดูนะครับ วันนี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ดีไม่ดีปลายปีอาจจะหนักกว่านี้ด้วย ครูโด่งอยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หลีกเลี่ยงการใช้เงินสดนะครับ เก็บเงินเอาไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหน้าเราจะมีอะไรเจอปัญหาอะไรบ้างอีกหรือเปล่า คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.